เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
วันนี้เตรียมพาสต้าไว้สำหรับเมนูแรกนะคุณผู้ชม สัดส่วนที่เตรียมไว้น่าจะรับประทานได้2คนสำหรับคนไทย ถ้าเป็นฝรั่งก็คงจะจานเดียวก็ยังไม่ค่อยจะอิ่มเลยนะคุณผู้ชม เราจะทำพาสต้าผัดไส้กรอกชีสนะครับ For the first menu, I prepare ingredient for two portion, but for foreigner maybe one portion also maybe full or not. The menu is stir fry pasta with cheese sausage. The first step, we use Nutriben Emerald brand vegetable oil into the pan. We add just a little. ใส่น้ำมัน Nutriben ลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็เห็ดหอมสด mushroom shiitake and garlic, and fry the mushroom and garlic together. ผัดซะก่อน So oil become good smell from the mushroom and the garlic. น้ำมันก็จะมีกลิ่นหอมจากเห็ดหอม แล้วก็จากกระเทียมด้วย เห็นไหมคุณผู้ชม Three color bell pepper พริกฝรั่งหั่น3สี and spicy a little bit by bird eye chili cut into a piece like this, make it more spicy. ใส่พริกขี้หนู หั่นเป็นเส้นๆลงไปสักนิดหน่อยนะคุณผู้ชม Fresh tomato เนื้อมะเขือเทศ Use only the meat of the tomato with the skin. So now you can see in the wok variety color. ดูในกระทะสิคุณผู้ชม สีสันสุดฤทธิ์สุดเดช Pasta, any shape of pasta as you desire. จะใส่พาสต้ารูปทรงไหนตามใจคุณผู้ชม And follow by the cheese sausage ไส้กรอกชีส Oh, over nutrition already. Seasoning with mushroom soy sauce ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมนิดนึง and vegetarian mushroom vegetarian sauce ซอสเห็ดหอม ใส่สักหน่อยหนึ่ง เอาล่ะ Ground pepper พริกไทยป่น A pinch of sugar, little พริกไทยป่นน้ำตาลทรายแล้วก็หอมใหญ่ หน่อไม้ฝรั่ง asparagus เอาล่ะ ตอนนี้ก็จัดการผัดฉวัดเฉวียนได้เลยนะคุณผู้ชมอู้ตายน่ารับประทานนะดูสิ เอาละเสร็จแล้วก็ตักมารับประทานได้เลย Now ready to serve. We have to serve Italian style. I prepare a very big bowl like this. ยังสะใจไม่พอนะ นี่ grated Parmesan cheese. I choose the most beautiful sweet basil with the flower for decoration. ยอดโหระพาช่อที่สวยที่สุดที่เดียนมีในบ้าน พร้อมดอก Bon appétit เชิญรับประทานสิคะ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋าอาจารย์ยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com